สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้บอร์ด lg inverter นะครับ ก็ซ่อมอาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้ ภาค switching เสียนะครับภาคจ่ายไฟเนาะ นะครับ ตัวนี้ ซ่อมได้อย่างเดียวนะครับ เปิดเครื่องติดผมลองให้ไม่ได้นะ ผมยังไม่ได้ตัวเซตตัวอุปกรณ์กัน ลอง ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> คุยกับลูกค้าเป็น ส่งตัวบอร์ดธรรมดามาครับ ส่งตัวอินเวอร์เตอร์มาให้ซ่อมเฉยเลย ก็ส่งมาแล้วก็ทำให้นะครับ แต่ว่าก็ลอง ไม่ได้ลองเต็มระบบนะครับ แค่ลองเปิดเครื่องติดดูพวก ปิดเปิดได้นะครับ กดปุ่มได้นะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา บอก นะครับบางท่านบอกว่า ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ต้องเอาไปเสียบในเครื่องนะครับ ถึงจะ display จะติดนะครับ มันจะติดแค่ไฟ ตัวนี้ เดี๋ยวลองให้ดูทำไมถึงติดไฟตัวนี้ครับ เปิดเครื่องนะ ปุ๊บ เลยต่อไฟตรงนี้ติดจริงนะไฟตรงนี้มันติดจริง หน้าจอไม่ติดเลยนะครับ ทีนี้ เราจะมาลอง บนโต๊ะยังไงนะครับ ให้รู้ว่าตัว display เนี่ยมันติดนะครับ ให้รู้ว่าตัว display เนี่ยมันใช้ได้หรือว่า เอาตัวอุปกรณ์เสริมมา ต่อ pressure ต่ออะไรเงี้ย ต่อ drain นะครับ ก็อย่างที่บอกตัวเนี้ยผมยังไม่ได้เซตอุปกรณ์สำหรับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นช่องเสียบ drain เสียบ น้ำเสียบอะไรเนี่ยต่างๆนะผมยังไม่ได้ วาง ผังไว้ตรงนั้นนะครับ ก็ทีนี้ เราจะทำยังไงให้บอร์ด display ติดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยผมใช้ตัวหลอด 60 วัตต์หรือ100 วัตต์เนี่ยครับหลอด ไส้เนี่ยนะครับ มันจะมีขั้ว อะไรนะช็อกเก็ต ตรงนี้นะครับ ที่ไว้สำหรับต่อตัวนั่นจะเป็น R กระเบื้อง R โหลดอะไรนี่แหละ ที่อยู่ด้านหลังบอร์ดนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ หรือว่าบางรุ่นก็อาจจะเป็น ใช้หม้อแปลงนะไอตัวอันนี้มันคนละตัวเนาะตัวโตชิบ้าครับใช้หม้อแปลง ก็เสียบ หลอดไฟกี่วัตต์เนี่ยจะดูให้ก่อน มองไม่เห็นนะครับมันลบไปหมดแล้ว ประมาณ60 100 วัตต์นะครับ ใช้ได้เนาะ โอเค เปิดเครื่อง นะ ติดนะครับ แต่ว่าจะขึ้น PE นะ ผมไม่ได้ต่อ pressure ต่ออะไรเลย นะครับ แค่ลองเปิดเครื่องติด นะครับ ก็ซ่อมภาคจ่ายไฟภาค switching นะครับ IC อะไรนะ IC switching เนี่ยระเบิดนะครับ แล้วก็ มีพวกตัว R อะไรขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ตัวเดิมเบอร์ต่ำนะครับ ตอนนี้ใส่เบอร์สูงให้เลยนะครับ TOP เนี่ย243นะครับ ผมใช้246ใส่ไปให้เลยนะครับ ก็น่าจะทนกว่าแล้วเนาะ ปิดเปิดเครื่องได้นะครับ PE นะครับ แค่ต่อหลอดไฟก็สามารถเทส แผงหน้าได้แล้วนะครับ โอเคครับ สั้นๆนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้